สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้หัวข้อที่จะพูดคุยกันก็คือสิ่งที่คนบาปไม่อาจทำได้ สิ่งที่คนบาปไม่อาจทำได้เพราะเนื่องจากประเด็นความบาปของมนุษย์ที่ตกต่ำลงตั้งแต่สมัยของอาดัมเอวาได้ทำบาป เชื้อสายของมนุษย์นั้นก็ตกต่ำหรือตกลงอยู่ในความบาป เรียกว่า fallen in sin มนุษย์ไม่สามารถทำอะไรสิ่งที่ถูกต้อง หรือไม่สามารถทำสิ่งใดที่ถูกนับว่าเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์หรือชอบธรรมได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาและการทำงาน จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นหมายความว่า ไม่มีใครเลยที่จะทำในสิ่งที่บริสุทธิ์ดี จนถึงมาตรฐานของพระเจ้า ในสายพระเนตรของพระเจ้าได้ เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เปิดให้เห็นมนุษย์ ว่ามนุษย์นั้นเป็นคนบาปอยู่ในตัวเอง ตั้งแต่มีตัวตนเกิดขึ้น โดยอ้างอิงจากพระคัมภีร์ตอนต่อไปนี้นะครับ ในสดุดีบทที่ห้าสิบแปดข้อที่สาม คนชั่วหลงเจินไปตั้งแต่จากครรภ์ เขาหลงทางไปตั้งแต่เกิด คือพูดมุสา ปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้านะครับ พระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายเสมอ โรมบทที่สามข้อสิบสองนะครับ เขาทุกคนหลงผิดไปหมด เขาทั้งปวงเลวทรามเหมือนกันทั้งสิ้น ไม่มีสักคนเดียวที่กระทำดีไม่มีเลย ปฐมกาลบทที่แปดข้อยี่สิบเอ็ดนะครับพระเจ้าทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไป แม้มนุษย์ไม่ดี ถึงเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วตั้งแต่เด็กมา เราจะไม่ประหารสิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตเหมือนอย่างที่เราได้กระทำนั้นแล้วอีก พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้า สามสี่ ตอนที่ผมอ่านให้ฟัง ทำให้เรารู้ว่า เมื่อมนุษย์ตกลงไปจากมาตรฐานของพระเจ้าคือทำบาป ชีวิตของมนุษย์นั้น ไม่อาจทำดี กลับคืนสู่มาตรฐานของพระเจ้าได้เลย เพราะอะไรครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามนุษย์นั้น ถูกธรรมชาติบาปหรือมีธรรมชาติบาปอยู่ในตัวแล้ว ฉะนั้นเมื่อมนุษย์มีธรรมชาติบาป อยู่ในตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากน้ำเสียๆให้กลายเป็นดีได้ โดยไม่มีใครช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ ดังนั้นเอง เมื่อมนุษย์ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถที่จะกลับมาสู่ความบริสุทธิ์ดีงามที่พระเจ้าตั้งไว้มาตรฐานของพระองค์ มนุษย์จำเป็นที่จะต้องให้ หรือรอ หรือขอให้บางคนมาช่วย และผู้ที่ช่วยนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ เราไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งใดที่จะเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้าได้เลยเพราะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนบาปครับ ฉะนั้นเราต้องกลับใจเสียใหม่ เราจะต้องสารภาพบาป เราจะต้อง มีใจยอมรับการให้อภัยที่มาจากพระเจ้าทูลขอการให้อภัยจากพระเจ้า เราจะต้องผ่านการอัญเชิญพระเยซูเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของเรา นั่นหมายความว่าพระวิญญาณของพระเยซูที่เรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะประทับอยู่ในชีวิตของเรา และเราจะต้องปรนนาตัวตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไป จะไม่เปลี่ยนแปลงในการติดตามพระองค์ยอมเป็นสาวกของพระองค์นี่แหละครับคือกระบวนการการบังเกิดใหม่ซึ่งทำให้เรานั้นหลุดจากกฎนี้ ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นคนบาปที่ไม่สามารถทำดีได้นะครับ เมื่อคนคนหนึ่งรับเชื่อในพระเจ้า คนคนนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่เปลี่ยนธรรมชาติของเขาใหม่ เป็นธรรมชาติของคนชอบธรรม ที่อาจทำบาปได้แต่ไม่ใช่ทำบาปเป็นอาจินไม่ใช่ทำบาปเป็นนิสัย เขาอาจจะมีความผิดพลาดพลั้งเผลอในโลกนี้เพราะการล่อลวงของโลกนี้มีมากเหลือเกิน แต่ขณะที่เขาเดินทาง ใหม่ซึ่งเป็นเดินซึ่งเป็นทางเดินมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเยซูได้ทรงวางให้กับเขาตามพระวจนะของพระเจ้าเขาติดตามพระเยซูมีความสัมพันธ์กับพระเยซูชีวิตของเขานั้นก็มีความบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆเขามีอิสระในการที่จะไม่ทำบาป และเขามีอิสระในการที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้านะครับจึงสรุปอย่างนี้ได้ว่ามนุษย์ผู้มีธรรมชาติแห่งความบาปนั้นไม่สามารถกระทำสิ่งใดที่จะเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้าได้เลย เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรทั้งการกระทำภายนอกและภายในความคิดจิตใจการวางแผน ความชั่วร้ายความอิจฉาริษยาหรือ mindset ทางลบ ความรู้สึกทางลบที่บางทีคนข้างนอกอาจจะไม่เห็น ไม่ว่าจะมีความขุ่นเคืองการแก้แค้นความคับข้องใจความขัดแย้งอะไรต่างๆแม้ว่าจะมีมนุษย์บางคนนะครับที่ดูเหมือนเป็นคนที่ดีในสายตาของคนอื่น แต่เขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามาตรฐานของพระเจ้านั้นสูงกว่าของมนุษย์มากมายนัก ฉะนั้นเป็นที่แน่นอนครับว่ามนุษย์ไม่สามารถจะกระทำสิ่งใดให้เป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าเลยหรือกลับมาหาพระเจ้าด้วยกำลังของตัวเอง พี่น้องครับบางคนเนี่ยคิดว่าเขาจะมาสร้างพระเจ้าได้เขาจะมาสร้างกฎเกณฑ์ศีลธรรมได้โดยที่ไม่ต้องรับมอบจากพระเจ้าโดยที่ไม่ต้องรับรู้พระเจ้าโดยที่ไม่ต้องรู้จักกับพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าหลายตอนนะครับเตือนเรา ผมยกตัวอย่างตอนเดียวนะครับหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดครับ นั่นคือเรื่องราวของพระเจ้ากับซามูเอลนะครับเวลาที่ไปเลือกดาวิดพระเจ้าสั่งซามูเอลกำชับอย่างดีนะครับว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยว่าเราไม่ยอมรับเขา เพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ นะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ กลับมาสู่หลักการที่ว่าคนที่บาปไม่กลับใจคนที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่นั้น ไม่อาจทำความดีที่พระเจ้าพอพระทัยได้ ไม่อาจทำความดีที่จะให้พระเจ้าทรงโปรดปรานได้เพราะว่าความดีมาตรฐานความดีของมนุษย์นั้นยังไม่ถึงยังไม่พอกับมาตรฐานความดีของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่พี่น้องหลายท่านที่ยังไม่ได้กลับใจใหม่แต่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ จะได้เห็นถึงความหนักหนาสาหัสของความบาปนะครับความรุนแรงอันตรายภัย ของความบาปฉะนั้นเราจึงควรที่จะหลีกเลี่ยงความบาปเสีย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายครับแต่พระเจ้าเตรียมของประทาน ให้กับเราแล้วของประทานที่พระเจ้าให้กับเราคือพระเยซูคริสต์ เพื่อที่เราจะรับพระเยซูคริสต์แล้วมีชีวิตนิรันดร์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ย้ำเน้นว่า ข้าหลายซึ่งเดิมทีเป็นคนบาปนั้นที่ยังไม่ได้รับในพระเยซูไม่ได้รับเชื่อในพระองค์ไม่ได้สารภาพบาปกลับใจใหม่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตไม่ได้ตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปนั้นก็ไม่อาจที่จะทำความดี ให้พระเจ้าพอพระทัยได้เพราะว่ามาตรฐานความดีของพระเจ้านั้นไม่เหมือนกับมาตรฐานของเรา มาตรฐานความดีของพระเจ้าที่สูงส่งบริสุทธิ์มาก ก็ทำให้เราทั้งหลายกลายเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพหลายได้รู้ความจริงนี้ซึ่งเป็นสัจธรรมเพื่อที่ข้าพหลายจะปรับเปลี่ยนชีวิตของข้าพหลายในการพึ่งพาพระเจ้า เลิกที่จะพึ่งพาตัวเองเพื่อที่จะทำดีแต่พึ่งพาในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ขอให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่ได้ฟังเสียงสีบานนี้ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ใจ จะวิงวอน พระเยซู ช่วยต่อ อธิษฐาน ขอพระองค์ เปิดทางนำเดินไป ใจ อยากจะขอ ทางเดินตามพระเยซู อยากจะพ้น ความบาป โปรดนำในทางพระองค์โปรดทรงเลี้ยง จิตใจ เหมือนดังแกะตัวน้อย ขอทรงปลอบเมื่อยาม อยู่ใน ความทุกข์ทน จากวันนี้ต่อไป ขอพระองค์โปรดดูแล ในอ้อมแขนอันอบอุ่น ตลอดไปขอทรงเมตตา ใจ จะวิงวอน พระเยซู ช่วยต่อ อธิษฐานขอพระองค์ เปิดทางนำเดินไป ใจ อยากจะขอ ทางเดินตามพระเยซู อยากจะพ้น ความบาป โปรดนำในทางพระองค์โปรดทรงเลี้ยง จิตใจ เหมือนดังแกะตั วน้อย ขอทรงปลอบเมื่อยามอยู่ใน ความทุกข์ทน จากวันนี้ต่อไป ขอพระองค์โปรดดูแล ในอ้อมแขนอันอบอุ่น ตลอดไปขอทรงเมตตา